สวัสดีครับ ผมคาจากช่องโคล่าคาร์ดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Ragnarok Class สี่ นะครับ ซึ่งอยู่ในซีรีส์ Night Whach The Series นะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลกันตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ จนถึงเลเวล สองร้อย เลย จะเก็บที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบน LINE มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ก็ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ จนถึง สองร้อย เนี่ย เพื่อนๆสามารถอยู่เหมืองได้แบบยาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสมุดคูณที่เขาแจกมาหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาเจโลปี้นะครับ หนึ่งร้อย อันไปแลกกับสมุดคูณฟรีได้ สาม อันนะ เป็นคูณร้อยนะครับ วิธีการแลกก็ให้เพื่อนๆไปซื้อเจโลปี้นะครับ ที่ข้างล่างเมืองพอนเทล่านะ จะมีเขามาตั้งขายกันอยู่นะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ ซื้อมานะครับ อันละหนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อมาร้อยอันเลย อ่า เสร็จแล้วก็กด buy ซื้อมาเลยครับ จากนั้นให้เข้าไปที่เมืองพอนเทล่านะครับ แล้วก็เดินขึ้นออกหน่อยทางขวานะครับ อ่ะ เพื่อนๆต้องรับก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เข้าตัวนะครับ ออกไปทางขวานะครับ อ่า นี่เลย เดินตามผมมาเลยก็ได้นะ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆกดคุยเพื่อรับ quest นะครับ จากนั้นก็เลือกไปว่าแน่นอนนะครับ จากนั้นก็ทำการคุยอีกหนึ่งรอบเพื่อรับสมุดคูณ ทีนี้เราก็ไปเก็บเลเวลกันต่อได้แล้วนะครับ ผมก็กลับมาเก็บเลเวลที่เหมืองนะครับ ต่อไปเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันมีปาร์ตี้อยู่นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตี้ที่เหมืองเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เก็บถึง สองร้อย เลยก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้รีบนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรีบนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทำ quest ป้ายได้นะ ซึ่งก็จะมีที่โอดินนะครับ ซึ่ง quest โอดินเนี่ยเพื่อนๆรับที่อีเดนก่อนด้วยนะครับ มันจะเป็นป้ายทางด้านขวาสุด เสร็จแล้วให้ไปรับที่โอดินชั้นหนึ่งนะครับ ทางหน้าดันมันจะมีกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ตรงจุดเหลืองๆนะครับวาร์ปมาที่โอดินชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็มารับ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เขาก็จะให้เราไปกำจัด monster นะครับ ที่ map โอดินชั้นสาม อ่า รับให้เสร็จนะครับ แนะนำว่าให้รับทุก quest เลย อ่า จากนั้นก็วาร์ปไปที่โอดินชั้นสามนะครับ อ่า นี่เลย ใช้ World Move Ticket นะครับ วาร์ปไป มอนในนั้นนะครับ มันแพ้ธาตุมืด แนะนำว่าให้เพื่อนๆซื้อยามืดตรงหน้าดันนะครับ เพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์อาวุธเรานะครับ ให้กลายเป็นธาตุมืดด้วยนะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเก็บเลเวลตรงนี้ได้เลยนะครับ เงื่อนไขคือต้องมีเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนะ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะตึงๆมือนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามอนอันนี้ค่อนข้างโหดเลย เพื่อนๆก็กดใบกันตายด้วยนะครับ อ่า หรือว่าเรียกว่าใบประกันชีวิตนั่นเองนะ อ่า ถ้าเกิดใครอยากเก็บเลเวลสบายเนี่ย ให้ไปเลเวลที่เหมืองชั้นสามนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากมาตึงๆมือหน่อยเนี่ย แก้ง่วงนะครับ ก็มาที่โอดินชั้นสามเลยนะ นี่นะครับ ไม่ดูดเลยนะ <laughs> เลือด ก็ซีมองเท่งนะครับ ผมก็เลยต้องวิธีแก้ก็เลยต้องกด buff ทุก buff นะครับ ที่เรามีที่เราได้แจกฟรีมาเนี่ย ก็เป็นพวกกล่อง First Aid นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดเปิดเนี่ย ก็กดเปิดด้วยนะ อ่า แล้วผมก็เลยลองกด buff นี้เข้าไปครับ Red Booster นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่ม เอ ที เค เรานะ อ่า มันก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะ นี่ครับ อืม จาก สี่แสน เป็น ห้าแสน เกือบ หกแสน เจ็ดแสน นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ตีให้ครบตามจำนวนนะครับ ทั้ง quest อีเดน แล้วก็ quest หน้าดันเลยนะครับ ถ้าเกิดเราหาปาร์ตี้ไม่ได้เนี่ย การทำ quest ป้ายก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับ ในการเก็บเลเวลเนี่ย พอครบแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาส่ง quest กับ เอ็น พี ซี หน้าดันที่เราทำการรับ quest มานะ ก็จะได้เพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งเลเวลนะครับ เสร็จแล้วก็ไปส่ง quest อีเดนที่เราทำการรับมาก่อนนะ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมไม่ได้รับให้ดู ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆมารับตรงนี้ก่อนนะครับ กดรับทั้งหมดได้เลยนะ ก็หลังจากที่เราทำ quest ป้ายเสร็จนะครับ ก็ผมก็มาดูที่ปาร์ตี้มันมีแต่ธนานะครับ ชั้น สิบเอ็ด ผมก็เลยลองไปสัมผัสธนาชั้น สิบเอ็ด ดู วิธีการไปเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถไปที่ชั้น สิบเอ็ด ได้เลยนะ ก็ warp ไปที่ชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆไปตรงจุดเหลืองๆนะครับใน minimap ที่นี่ก็จะมี quest เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆรับตรงชั้น สิบเอ็ด ได้เลยนะ ก็ไปกำจัดมอนในนั้นนะครับ แล้วก็เอาของในนั้นแหละมาทำการส่ง quest ส่วนวิธีเข้าไปที่ชั้น สิบเอ็ด เนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็เลือกว่าชั้น สิบเอ็ด อ่ะ มันก็จะตึงนะครับ ตึงกว่าโอดินอีกนะที่นี่นะ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าเราไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีปาร์ตี้เนี่ย พูดง่ายๆก็คือเราก็ต้องขอเกาะเขาแหละ และหน้าที่ที่เราจะทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือการเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ลากเข้าวงให้เพื่อนๆเขาทำ damage นะ damage เราไม่ถึงจริงๆนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะ ก็อยู่ที่นี่จนถึง สองร้อย ได้เลยนะครับ อ่า สำหรับใครที่มีปาร์ตี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผมเก็บเลเวล Rebellion จนถึงเลเวล สองร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไปเป็น Night Watch กันนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าพึ่งนะครับ job เรายังไม่ถึงนะครับ ซึ่งในการจะเปลี่ยนเนี่ยเพื่อนๆต้อง job เจ็ดสิบ ก่อนนะครับ ก็อยู่ต่ออีกนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นจริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล สองร้อย job เจ็ดสิบ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ผมจะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนเป็น Night Watch นะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันนะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้กำลังใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เพราะว่าการคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับ มันก็ทำให้เรามีแรงที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ